วันนี้ด่าน Roblox ที่เราจะเล่นก็เป็นด่านน่ารักอีกเช่นเคยนะครับ โดยด่านนี้เนี่ยเราจะต้องมาต่อคิวกัน แล้วก็ใส่เมนทอสลงไปในขวดโค้กนะครับนะ อ่าเนี่ยอ่ะลองใส่ดูสิ อ่าแน่ลองใส่ดีไหม เฮ้ยใส่ได้อีกว่ะ อารมณ์เดียวกับการเติมน้ำเลย ใส่รัวๆอ่ะพอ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  เราต้องให้คนอื่นเล่นบ้างไงเข้าใจปะ นี่นะเขาเล่นคนเดียวเลยว่ะอ้าว what มันคือตัวอย่างของคนเล่นคนเดียวนะครับเมื่อกี้ เฮ้ย เล่นด้วยดิ โอ้โหนี่ขนาดเริ่มเกมใหม่แล้วเนี่ย แม่ง ไม่ได้เล่นเนี่ยขนาดกูอยู่คนที่สองนะเนี่ยกูเล่นด่าน obby ก็ได้สนุกดีเหมือนกันนะครับอุ้ยอ๋อนี่ไงเราสามารถเอาตังค์มาซื้อลูกเมนทอสได้นะคุณผู้ชมนะตอนนี้ขอเล่นบ้างได้ไหมอะ ไอเกมประเภทนี้ทำไมคนมันชอบเห็นแก่ตัวแบ่งคนอื่นเล่นไม่ได้หรือไงวะดูดิมันมันใส่เองนะคนเนี้ย แถวแม่ขยับเลยนะ เรียบร้อยมันตายแกแม่งมีคนเล่นชนะ หนึ่งพันสามสิบ win คราวนี้เราอยู่คนแรกกูกดมั่ง มาเด้ฮึม ฮึมเฮ้ยหรือทำไมคราวนี้ขวดนี้มันใหญ่ยังอะพอดีกว่าขวดนี้มันใหญ่มากเลยอะดูดิสี่สิบกว่าเม็ดอะผมกดไปอะไม่แบ่งคนอื่นเล่นเลยโคตรตึงนะครับนะแน่จริงมันก็สดอีกสักเม็ดสิน้องกูเข้าใจความรู้สึกคนที่ได้กดคนแรกแหละนะครับนะแถวเริ่มขยับแถวเริ่มขยับเอาแล้วอย่าบอกนะโอเค หวานเจี๊ยบเฮ้ยแบ่งคนอื่นเล่นบ้างนม โอ้โหเฮียมาได้ขวดใหญ่เลยคุณผู้ชมดูดิ มันไม่แบ่งคนอื่นเล่นเลยเฮ้ยหยุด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 อ่าชอบใจใหญ่กูเข้าใจความรู้สึกมึงนะเว้ยแต่มึงลองจินตนาการถึงคนที่อยู่ข้างหลังดิว่าเพื่อนว่าถ้าเขาไม่ได้เล่นด้วยมันจะรู้สึกไงอ่ะยางอีกยางอีกเอายางอีกบอกเราไม่ฟังเลยนะเนี่ยไอ้นี่มึงคือพูดเราไม่ฟังเลยเนี่ยลิซ่าขอให้แม่งระเบิดตายเอาดิเอามันหยุดว่ะ มันหยุดเว้ยอ่าเรียบร้อยมันตายจริงด้วย ไม่ได้ตังค์สักบาทเนี่ยแต่กูชนะกูต้องมาหาตังค์จากด่าน obby เนี่ยเพราะเราไม่ได้เล่นครับเนี่ยเราต้องมาหาตังค์จากการผ่านด่าน obby มึงเตรียมตัวภาวนาเลยว่ามึงอยู่แถวหลังอะ ถ้าคุณไม่ได้เป็นหัวแถวอะคุณอย่าคาดหวังเลยว่าคุณจะได้กดเมนทอสนี่ เพราะเราคือท้ายแถว ขนาดขวดใหญ่ยังไม่ได้กดเลย แล้วขวดเล็กจะเหลืออะไรล่ะคุณผู้ชมนะครับเฮ้ยขอเล่นบ้างนมเฮ้ยโอเคได้เดินแถวขยับ เฮ้ย อย่าใจร้ายกันเลยไม่ได้กดอีกกูดูทรงแล้วอ้าว กูว่าไม่ได้กดดูทรงแล้วเรียบร้อย ศูนย์บาทเหมือนเดิมถึงตาที่ผมจะเป็นหัวแถวแล้ว หนึ่งเม็ดสองเม็ดเฮ้ยขวดใหญ่ด้วย ขวดอย่างนี้เฮ้ยยังไม่ได้กดนอน พอนี่เราแบ่งกันเล่น เราต้องแบ่งคนอื่นเล่นบ้างดิเฮ้ยโอ้แบ่งคนอื่นเล่นบ้างนมยี่ต้องขวดใหญ่นะเว้ยเออ ต้องแบ่งกันเล่นบ้างนะครับนะไม่ใช่เล่นคนเดียวไม่สนุกหรอกแบ่งตังค์กันใช้ขออย่างเดียวอย่าวนจะมาถึงตอนกูแล้วระเบิดขอให้แม่งระเบิดไอ้ที่เนี่ยตายซะมึง นี่อ่ะ ห้าร้อยบาทยิ่งเรา drop Mentos เยอะเรายิ่งได้ตังค์เยอะเว้ย กูตายแล้วพี่อยู่หัวแถวอย่างนี้ เฮ้ยน้องพี่อยู่แค่คนที่สองอ่ะ ขอพี่กดบ้างดิเหมือนมันจะไม่เหลือให้เราเลยครับโอ้โหดูมันเหลือให้กู ไม่ตายหรอกปลาอะไรเจอกันเอาเด้เอาแล้วมึง แถวเริ่มมีการขยับเฮ้ยไอ้นี่ขอให้แม่งตายขอให้แม่งตายอ้าวมันไม่ตายปะ กูตายเองริมรสความพ่ายแพ้ไปแล้วนะครับนะเฮ้ยแบ่งกันกดเชื่อกูมันจะได้ตังค์เยอะขึ้นนมแบ่งกันแบ่งกัน เอออย่าอย่ากดคนเดียวเยอะแบ่งกันเล่นบ้างนะเวลาได้ขวดใหญ่ๆอ่ะ มันเหลือไว้ให้กูตายแน่นอนเนี่ย กูตายเหลืออย่างนี้กูก็ตายเลยครับ เป็นที่กูทุกทีเลยเหมือนพวกมึงร่วมมือกันให้กูตายอ่ะเฮียยืนอยู่คนสุดท้ายไม่ต้องหวังเลยว่าจะเล่นนะครับคนแรกแม่งล่อไปจะครึ่งขวดแล้วนะโธ่เอ้ย เงินก็ไม่ได้นะครับ เออตายไปแล้วไอ้สัตว์ ด่านพวกนี้แม่งมีสังคมแห่งการแบ่งปันเลยว่ะเฮ้ยอย่างน้อยคนที่สองก็ต้องมีหวังบ้างเหรอวะ ใช่ไหม กูกูคิดผิดเองแหละนะครับที่คิดว่าจะหวังได้เฮีย กะให้กูระเบิดที่กูเลยสินะ ไปเดี๋ยวเจอกันหนุ่ม พี่ขอสองเม็ดพอ เมนทอสสองเม็ดบาทลูกอมแถวบ้านร้านขายของชำ อืม เฮ้ยอย่าบอกนะว่าถ้าเอามาตายที่ไอ้ที่นี่ได้นะผมว่าเจ๋งอะ เอาให้มันตายที่เนี้ยโอ้โหเกือบโอ้โหได้สามสิบบาทเองอยากให้ไปตายที่ไอ้เมื่อกี้ว่ะถ้าตายที่ไอ้คนนั้นนะคือแบบเฟี้ยวๆเลยโอ้โห คนที่สามว่ะ เนี่ยสังคมแห่งการแบ่งปันกันเล่นมันไม่มีเลยอะ ไอ้เหี้ยบุ้งแม่งเห็นแก่ตัว กูก็เห็นแก่ตัวถ้ากูเล่นอะ ไม่ตังค์เยอะไง ถ้ากดเมนทอไม่ตังค์เยอะไง พอกันทีนะครับนะโอเค พอแค่นี้แล้วกันนะครับนะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ดิจอดี้มาเตอร์ฟักเกอร์ด้วยนะสวัสดีครับ